รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะครับพอดีช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับก็ยังไม่สามารถทำคลิปมาได้นะครับ จริงๆได้รับคำถามมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสูตรเดินเงินนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราจะทำซีรีส์ของสูตรเดินเงินกันนะครับ แต่เนื่องมาจากว่ายังมีคนสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสูตรหนึ่ง สาม สอง สี่และหนึ่ง สาม สอง หกนะครับว่า สรุปแล้วหลายๆคนงงครับว่าสรุปใช้ยังไงกันแน่นะครับแล้วใช้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ step การเดินเงินเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็มีคนอ่าคอมเมนต์มานะครับว่าทำไมไม่เล่นของจริงให้ดูนะครับอันนี้ก็เนื่องมาจากว่า เอ่อผม นะครับมันอาจจะเป็นการชี้นำให้ไปเล่นพนันออนไลน์เกินไปนิดนึงนะครับผมก็เลยอาจจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับแล้วก็เราก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเว็บไซต์เหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่เล่นให้ดูทางเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ สำหรับในคลิปที่เราทำนะครับ แต่อนาคตก็อันนี้อีกเรื่องนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับเราจะไม่ทำให้ดูนะครับ อ่ะเรามาที่สูตรขั้นแรกเลยเนี่ย สิ่งที่คนงงคือเรื่องไหมครับคนงงเขาก็คือเฮ้ยแล้วไอ้แทงเงี้ยเราเมื่อไหร่กูจะได้เงินสิ่งที่เขาทำคือยังไงรู้ไหมบางคนทำอย่างนี้ตาแรกแทงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตาแรกแทงหนึ่ง ตาที่สองแทงสามชิ้นตาที่สามแทงสองชิ้นตาที่สี่แทงสี่ชิ้น ไอ้สูตรไอ้นี่มันคือไม่ใช่ไม่ใช่ step ในการแทงนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ คือ step การแทงมันคือว่ามันต้องพิจารณาว่าคุณแพ้หรือคุณชนะในตานั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณตาหนึ่งแทงหนึ่งตาสองแทงสามตาสามแทงสองตาสี่ตาสี่แทงสี่อะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันคือคุณต้องดูว่าคุณน่ะแทงตาแล้วคุณชนะหรือคุณแพ้อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันง่ายๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบด้วยว่าระหว่างหนึ่ง สาม สอง สี่กับหนึ่ง สาม สอง หกเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับอ่าดูช้าๆเลยเนาะ เอาเบสิกก่อนแล้วกันนะของหนึ่ง สาม สอง สี่ดีกว่าเนาะ ดูง่ายๆก่อน สิ่งที่เขาพูดคือยังไงอ่า สิ่งที่เขาพูดนะครับคือตาแรกเนี่ยสิ่งที่คุณทำก็คือคุณต้องแทงหนึ่งชิปเสมอนะครับหนึ่งชิปเท่านั้นหนึ่งชิปนี้อาจจะมีมูลค่าสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ ซึ่งมีคนถามบอกว่าระหว่างรูเล็ตแบล็กแจ็คกับบาคาร่าเนี่ยไอ้สูตรนี้เหมาะกับอะไรที่สุด ผมต้องพูดตรงๆเลยว่าสูตรนี้น่าจะเหมาะกับบาคาร่ามากที่สุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นแบล็กแจ็คเนี่ย เนื่องจากว่า Blackjack เนี่ยโอกาสในการชนะของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าโอกาสในชนะของในเกม Blackjack เนี่ย พุ่งตรงเลยว่ามันต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าบาคาร่าถ้าใครเคยเล่น Blackjack จะทราบเลยว่า โอกาสโอกาสในการเสียเงินของเกมไอตัว Blackjack เนี่ยมันสูงนะครับ เพราะว่าหนึ่งสถิติมันคือคือเราไม่มีกราฟอะไรให้ดูใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะใช้ได้ก็คืออาจจะเป็นเทคนิคของการ card counting นะครับของ Blackjack ของ เอ็ม ไอ ที นะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเป็นคือดูครับว่าโต๊ะไหนคือแบบว่าแจกอะไรก็อาจจะพอเล่นได้นะครับ ส่วน Blackjack นี่ผมว่าเดี๋ยวเราไปพูดกันคลิปอื่นดีกว่าเนาะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันเรื่องสูตรเดินเงินนะครับ และในส่วนของที่ว่าจะใช้สูตรนี้ในของไอตัวรูเล็ตได้ไหมได้นะครับ แต่ เหมือนกันครับ เช่นกันครับ เนื่องจากว่ารูเล็ตเนี่ยโอกาสในการชนะของคุณถ้าคุณคิดว่าคุณจะแทงแค่คู่คี่หรือว่าแดงดำนะครับ โอกาสแพ้มันสูงนะครับ เพราะว่าถ้ามันออกศูนย์ขึ้นมาหรือมันออกศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ย คุณก็เสียเงินแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นผมดักทางในการที่ว่าผมจะแทงไอตัว เอ่ออะไรนะศูนย์กับศูนย์ศูนย์เพิ่ม คือมันก็ คือมันไม่ มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ กับการใช้สูตรนี้นะเอาตรงๆนะ ผมว่าสูตรนี้เหมาะกับการเล่นบาคาร่าที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเป็นระบบแบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็โอกาสชนะคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ และเสมอก็ถือว่าไม่เสียและไม่ได้อะไรนะครับ ผมว่าสูตรนี้เหมาะกับบาคาร่าที่สุดแล้วนะครับ อ่าสองสูตรนี้ต่างไหมหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสามสองหกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันต่างกันตรงไหนเนาะ โอเคนะ เอาเริ่ม basic ก่อน basic ว่าเอา step เดินไงมันเดินยังไงอ่ะ ตาแรกคุณแทงหนึ่งก่อนนะครับ betting step ก็คือหนึ่งนะ คุณแทงหนึ่งนะ สมมุติว่าตาเนี้คุณแทงปุ๊บ คุณชนะ ผมใช้เป็น W นะ win คุณจะเป็นยังไง คุณก็กำไรหนึ่งชิ้นไงจริงไหม เนื่องจากว่าตานี้คุณชนะเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วคุณชนะใช่ไหมคุณก็จะเลื่อนจากหนึ่งเนี่ยไปเป็นสาม คุณก็หนึ่งขีดสามเลยนะอ่ะ คุณก็เลื่อนมาเล่นแล้วอ่ะ ตานี้แทงสามนะ สมมุติว่าตาเนี้ยคุณชนะอีกแล้ว เก่งจังเลยนะครับ เก่งจังเลยอ่า ตาคุณก็จะมีกำไรสะสมเท่าไหร่ครับ เป็นสี่ชิ้นเนาะ ก็คือสามบวกหนึ่งนะครับ โอเคไหมอ่ะ สมมติตานี้คุณชนะแล้วไงต่อ คุณก็เลื่อนไปเป็น step ต่อไป ซึ่ง step ต่อไปคือสองใช่ไหมครับ คุณก็แทงสองชิ้นเนาะ ให้แทงสองชิ้นนะครับ ไม่ใช่ให้เอาหนึ่งบวกสามบวกสองอะไรนะครับ อันนั้นบางคนยังงงเลยนะครับ สมมติตานี้คุณแพ้ ทันไหมครับ ทันเนาะ น่าจะทันนะครับ อ่า ผมจะพยายามไม่ไปเร็วมากนะ สมมุติตานี้คุณแพ้ทำยังไงครับ เน็ตคุณก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คุณก็กำไรก็คือสี่ลบสองนะ แพ้ทำยังไงอ่ะ แพ้ทำยังไง แพ้คุณกลับไปเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่ครับ งงไหม คือชนะคุณก็เลื่อนไปเรื่อยเข้าใจไหมถ้าชนะ แทงหนึ่งแล้วชนะก็แทงตลอดไปแทงสามแทงสามแล้วชนะก็แทงสองแทงสองแล้วชนะคุณก็ไปแทงสี่ แต่ถ้าคุณแพ้ระหว่างนี้ไม่ว่าจะหนึ่ง สาม สอง สี่อะไรก็ตามเนี่ยให้คุณกลับมาเล่นหนึ่งเสมอนะครับ อย่างนี้เห็นไหม แทงหนึ่งชนะอ่ะแทงหนึ่งชนะนะอ่ะตาต่อมากูแทงสามแทงสามชนะอีก ชนะกูแทงสองแทงสองปรากฏว่าเสียก็ย้อนกลับมาแทงหนึ่ง get ไหม get นะครับอ่าสูตรนี้พอ get เนาะแล้วทีนี้มีคนถามว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักหน่อยแล้วกันนะอ่าตานี้แทงหนึ่งเนาะสมมุติชนะ ชนะทำยังไงชนะชนะก็ก็ดีครับก็อ่าเพิ่มลายสามนะ ถ้าชนะปุ๊บตานี้คุณก็จะแทงเท่าไหร่ครับสามชิ้นใช่ไหมครับ สมมุติชนะอีกแล้ว นะครับชนะอีกแล้วอ่านะชนะอีกชนะอีกคุณก็ไป step ต่อไป คือไอเน็ตเนี่ยแต่จริงๆสำคัญไหมคือผมแค่ต้องการให้คุณดูว่าตอนนี้คุณกำไรหรือคุณเสียแค่นั้นเอง นะครับอ่าสมมุติมีคนถามมีคนถาม อีกคำถามนึงครับ สมมุติตาแรกเนี่ยพี่ผมชนะนะแล้วตาสองเนี่ย ผมต้องแทงสามชิ้นจริงไหมครับพี่อ่าถูกต้องครับ แล้วถ้าสมมุติผมเสียแล้วครับผมจะทำไงครับ มันลบมันติดลบเนาะลบสองเนาะนี้เสียทำยังไงครับเสียก็ตาเนี่ยให้คุณกลับไปเล่นหนึ่งใหม่ครับ ก็คือกลับไปเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่นะครับอันนี้ที่ทำความเข้าใจนะครับอืมทำความเข้าใจไปเนาะเพราะว่ามันคือมันเป็นแค่ step ในการแทงแล้วจะเกิดคำถามขึ้นว่า แล้วแทงเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างไร ทำไมต้องเป็นหนึ่ง สาม สองและสี่เพราะอะไรอ่ะ คุณมาดูนะไอ้สูตรเนี้ยมันมีข้อดีคืออะไรรู้ไหมก็คือถ้าคุณชนะสองตาแรกเนี่ย ถ้าคุณชนะสองตาติดเนี่ยไอ้สูตรหนึ่ง สาม สอง สี่จะเป็นสูตรที่เทพมากเลยนะถ้าคุณชนะสองตาติด เพราะคุณจะได้กำไรสี่ชิป และไม่ว่าคุณจะเสีย เหมือนกับว่าคุณจะเสียครั้งที่สามหรือจะมาตกม้าตายที่มือที่สี่คุณก็ยังกำไรเข้าใจไหม ทำให้ดูนะทำให้ดูอ่ะง่ายๆอ่ะหนึ่งนะอ่ะหนึ่ง result สมมุติชนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะชนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง ไอเน็ตเน็ตนี่อย่าเพิ่งอ่าเอาเติมเลยแล้วกัน step ต่อมานะครับอ่ะสามเนาะ สามแทงสาม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าถ้าเราชนะสองตาติดอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เราเสียเนี่ยเอาสามตาดีกว่าอ่ะอย่าให้ดู เป็นสี่นะ เห็นไหม คือถ้าคุณชนะสองตาติดเนี่ยคุณได้กำไรมาคุณได้กำไรมาสี่ชิปแล้ว ถ้าสมมุติว่าบังเอิญว่าคุณไปเสียตาที่สามเนี่ย ตานี้แทงสองเนาะสมมุติตานี้เสีย เห็นไหมคุณเสียตาเนี้ยคุณก็ยังกำไรเห็นไหม หรือ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ สมมุติเทพมากเลยชนะเรียงเลยแต่ดันมาตกม้าตายตาสุดท้าย นะครับตาที่แทงสี่สมมติเสียตาเนี้ยแหละ คุณก็ยังกำไรเห็นไหม คือหลักสูตรของไอ้สูตรเนี้ยคือสูตรนี้เนี่ยจะดีมากเลิศมากดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณชนะสองตาติด นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือหนึ่งสามสองหกสูตรนี้ดียังไงอ่ะมาดูนะมาดูนะเปรียบเทียบกันนะเอาสมมุติเอาเหมือนกันเลยเอาเหมือนกันเลย อ่าชนะสามตาติดนะแล้วมาแพ้ตาสุดท้ายไอ้ดูให้มันดูให้ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ หนึ่งเนาะหนึ่ง อ่าหนึ่งใช่ไหม ตามที่แทงสามเนาะชนะก็เป็นสี่ สามสอง อุ้ยหนึ่ง อ่าตอนนี้แทงสองเนาะ มันกำไรหกชิ้นใช่ไหม แล้วคุณก็นำมาแทง หนึ่งสามสองหก แล้วแทงหกชิ้นใช่ไหม ถ้าคุณบังเอิญเสีย ก็คือคุณก็แค่ศูนย์ไงเข้าใจไหมก็คือ ไอ้สูตรหนึ่งสามสองหกเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋งขนาดที่ว่าคุณจะชนะสี่ตาติดเนี่ย มันก็โอเคแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเทียบนะระหว่างหนึ่งสามสองสี่กับหนึ่งสามสองหกนะผมว่าหนึ่งสามสองสี่อ่ะมันได้ผลมากกว่านะเท่าที่เห็นคนเล่นมาแต่ว่าสำหรับคนอื่นที่เคยอาจจะไปลองหนึ่งสามสองหกแล้วเฮ้ยมันดีเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าชนะสี่ตาติดนี่กำไรสิบสองชิปอ่านั่นก็อีกเรื่องนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมไม่เคยเห็นคนใช้หนึ่งสามสองหกสักทีนะแต่ผมเคยเห็นทฤษฎีเขานะ เห็นแต่คนเล่นเนี่ยหนึ่งสามสองสี่เนี่ยก็เห็นมันก็พอกำไรบ้างนะเหมือนว่ามันได้บ้างเสียบ้างแต่สูตรเนี้ยจะ work มากจะได้ผลมากเมื่อคุณชนะสองตาติดหรือสามตาติด ฟังอีกครั้งนะครับสูตรนี้จะมีกำไรก็ต่อเมื่อ คุณชนะสองตาหรือสามตาติดนะครับ อ่าจำไว้เลยนะสูตรนี้นะครับ นี่ก็เป็นการตอบปัญหานะครับระหว่างสูตรหนึ่งสามสองสี่กับหนึ่งสามสองหกนะครับ ซึ่งสูตรพวกนี้สำคัญมากไหมอะไรยังไงเอาจริงๆนะสูตรพวกนี้ไม่มีคนถามว่าเออต้องใช้สูตรเดินเงินได้หรอปกติ ก็จริงๆก็เอาตรงๆนะครับว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะเหมือน คือสูตรนี้เนี่ยเอาจริงๆนะมันดีถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเฮ้ยโอกาสกูชนะสองตาติดเนี่ยมันมีสูงนะอ่ะก็ลองดูนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสูตรที่ผมแค่อยากมาให้ลองดูเฉยๆให้เป็นความรู้นะครับแล้วก็ถ้าอยากลองเอาไปลองเอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับก็ลองดูได้นะครับไม่ได้ว่าโอ้คือถามว่าต้องใช้ไหมสูตรอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ มันไม่ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นหรืออะไรขนาดนั้นแต่ คือมันทำให้โอกาสในการสร้างเงินเนี่ยมันมากขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วมันเป็นการจำกัดความเสี่ยงเพราะอะไรเพราะว่าบางคนผมเห็นแล้ว บางทีอย่างเงี้ยตาแรกแทงสมมุตินะสมมุติแทงร้อยหนึ่งอ่ะได้ตาทองแม่งแทงห้าร้อยเลยเสีย และคือจะเอาห้าร้อยคืนอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันยากอะเข้าใจไหม แต่ไอการไอที่ว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงนะเป็นสูตรเดินเงินอย่างเงี้ย มันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันสอนให้คุณค่อยๆค่อยๆทยอยขึ้นลงแทงขึ้นแทงลงนะครับเพราะว่าเขาคิดมาแล้วไอ้สูตรเนี่ยคือเขาคิดมาแล้วแหละว่าเหมือนเขาคำนวณมาแล้วอะว่าโอเคถ้าเราแทงแบบนี้แบบนี้ให้เราชนะสองตาติดถ้าเราแพ้ตานี้ถ้าเราแพ้ตานั้นอย่างเงี้ยคือเราจะสูญเสียไม่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเราชนะติดติดกัน สองสาม ครั้งโอกาสที่คุณจะกำไรมันสูง เพราะฉะนั้นสูตรพวกนี้มันเป็นแค่สูตรเหมือนกับว่าในการบริหารจัดการความเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่แต่ว่าสูตรนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับคนที่แค่ว่าเล่นเพื่อความสนุกเฉยๆแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็บางทีชนะเบิ้ลเบิ้ลชนะแบบว่าสองสามตาติดเหมือนกันนะแต่ว่าเล่นยังไงก็เสียว่ะอ่ะคุณก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับมันอาจจะเออพอช่วยเราได้บ้างนะครับในบางกรณีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบปัญหาของเพื่อนๆบางคนที่ยังงงอยู่นะครับก็จำไว้นะครับว่าไม่ได้ให้เล่น เรียงเลยนะครับ คือคุณต้องดูก่อนว่าคุณชนะหรือคุณแพ้นะครับคุณต้องดูผลลัพธ์ก่อนเนาะแล้วก็พยายามลองนะครับถ้าเป็นไปได้นะตีตารางแบบเนี้ยไอ้ห้าช่องอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆแทงดูตัวไหนที่ชัวร์ๆก็แทงนะครับตัวไหนไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งมีอะไรกับมันมากนะครับก็เฉยๆไว้ก่อน นะครับเราก็เล่นแบบว่าตรงชัวร์ๆเราค่อยแทงเนาะอืม เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าผมแนะนำนะผมไม่แนะนำให้คุณแทงทุกตานะครับคือเล่นเฉพาะตาที่คุณชัวร์ เราเน้นเป็นอ่า sniper นะครับเน้นบริหารจัดการเงินเน้นลงทุนเพื่อได้กำไรนะครับไม่ได้เน้นแบบว่าเอามันเนาะเอามันอย่างเดียวนะ แต่ถ้าคนเอามันอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นต้องศึกษาอะไรลึกลับนักหนานะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับถ้าคลิปว่าถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็แชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คนรู้จักไว้ดูนะครับว่าเออมันมีสูตรนี้อยู่บนโลกด้วยนะและก็มันมีสูตรหนึ่งสามสองสี่ หนึ่งสามสองหกส่วนตัวผมแนะนำอะไรผมว่าหนึ่งสามสองสี่ดีที่สุดนะครับกับตัวลาบูเชียก็โอเคนะเออใช้ได้ทั้งคู่นะครับลาบูเชียกับหนึ่งสามสองสี่ลองดูครับว่าสูตรไหนเหมาะกับท่านที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ